สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระคุ้มครอง สวัสดีชาวราศีธนู ต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไร เรามารับชมรับฟัง ราศีธนูชาตินี้รวยมีบ้านมีรถ แน่นอนครับ เพราะทำบุญมา สร้างพระ อดีตชาติเคยทำบุญใหญ่ ถึงเวลาท่านถวยแน่ รวยสุดๆ มหาเฮงมหารวยจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ก่อนอื่นเรามาขอพรรับโชคกันก่อน ดวงชะตาท่านจะเปิดขอให้ท่านถูกหวยสามตัวเลขตรง เฮงเฮงเฮงต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาจะพลิกผันไปในทางที่ดี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะรวย และก็รวย และก็รวย รับชมแต่สิ่งดีๆ รับรองดวงตาท่านจะเปิด ประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์เป็นที่สุด ไพ่ยิปซีมีความศักดิ์สิทธิ์ บ่งบอกถึงอดีต อนาคต และปัจจุบัน ดวงชะตาชาวราศีธนูบอกได้เลยว่าท่านจะเฮง ไพ่บอกมาว่าอดีตชาติเคยสร้างบุญมาเยอะ เคยสร้างทำบุญวัด เคยสร้างพระ สร้างกุฏิ สร้างโบสถ์ โอ้โห บุญท่านใหญ่ยิ่ง จะรวยไปไหน ชาวราศีธนู ท่านจะรวยไปไหน ท่านจะเฮงไปไหน ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างไร รวยแน่ ถึงเวลาแล้ว จะเฮงจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ สื่อเทพประทานพร ทักแรง หัวใจเต้นรัว ทำอะไรแล้วทำจริงทำจัง แต่ให้ใจเย็นๆ ระวังเรื่องหัวใจให้ดีนะครับ อาจจะต้องบำรุงหัวใจนิดนึง เพราะว่าชาวราศีธนูเป็นคนที่มีดวงชะตาโดดเด่น ทำอะไรแล้วเหมือนเล่นรถไฟเหาะ โอ้โห ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นลง ขึ้นแรงลงแรง จะรวย ขึ้นแรงลงแรง พอเข้าใจความหมายนะครับ จะรวยไงครับ ชาตินี้ วัยกลางคนรวยแน่ ดวงชะตาแต่ละคนได้มาไม่เท่ากัน ย้ำก่อน ได้มาไม่เท่ากัน บางคนได้มาก็รวยตั้งแต่เด็กแล้ว บางคนมาจนตอนโตก็มี ตอนเด็กรวย โอ้โห นั่งเบนซ์นะครับ พ่อมียศมีตำแหน่ง นั่งเบนซ์ แต่ตอนโตก็ไม่รวย ก็ลำบาก บางคนก็รวยตอนเด็ก บางคนก็รวยตอนโต สลับกันไป เป็นเรื่องปกติของบุญกรรม เพราะฉะนั้น ถ้าท่านรู้แล้วว่าชาตินี้เป็นอย่างไร เรื่องบุญกรรมต้องหมั่นรีบทำบุญ ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน ตื่นเช้าขึ้นมาไปตักบาตร สวดคาถาเงินล้านหนึ่งจบ แล้วตักข้าวถวายพระ แล้วดวงชะตาท่านจะเปิด เงินทองไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี บางคนฟังแล้วบอก จะจริงหรอหมอซานจะจริงหรอ จะจริงหรอครับ สวดคาถาเงินล้านแล้วจะรวยจริงหรอครับ จริงครับ สวดแล้วจะเฮง จากไม่มีมันจะเริ่มมี จากทุกข์มันจะทุกข์น้อยลง ไม่เชื่อก็ลองดู หมอซันขอท้า ให้ท่านลองดูเลย สวดคาถาเงินล้าน เดี๋ยวสอนสูตรให้ สอนในคลิปนี้เลย มา สวดคาถาเงินล้าน กินข้าวก็สวด เคยเห็นพระโบราณไหมครับ พระสายป่า จะกินข้าวท่านเสกก่อนนะ เสกข้าวกินนะครับ เสกก่อนจัดไปเลย สัมมจิตชามินาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปาลายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาบุญโยมหาลาโภพวันตุเมมิเตบาหัวติพุทธาบาอูนะโมพุทธายะวิลาทโยเวลโคนายังวิลาหิงสาวิลาทสีวิลาทสาวิลาอิทิโย พุทธสามานิมามะพุทธศาสวาหมสัมมติชามิเพ่งเพ่งเพ่งพาหาหาลือลือ แล้วก็กินข้าว สวดตักบาตรก็สวดหนึ่งจบ นะครับ ตักบาตรก็สวดหนึ่งจบ กินข้าวก็สวดหนึ่งจบ อยู่บ้านล้างจานก็สวดไปเรื่อย สวดแบบท่านสวดสวดท่องกรนี่นะครับสวดเลยสัมมจิตชามินาสังทีโมพมมาจะมหาเทวะแล้วก็ล้างจานไปด้วย สัพเพยักขาปลายันติ ล้างจานไปด้วย นะครับล้างรถก็สัพเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม สวดไปด้วยทำให้จิตใจแช่มชื่น สวดไปเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นดวงตาจะเห็นธรรม ก็จะคิดในเรื่องดี เงินทองจะไหลมาเทมา มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วบางคนก็ทุกข์อยู่คอมเมนต์มา หมอซานหนูทุกข์มากเลยหนูไม่มีเงิน หนูทำอะไรไม่ได้เลย ก็ฟังคลิปหมอซานสิครับ ฟังคลิปหมอซาน สวดคาถาเงินล้าน มันไม่มีอะไรต้องเสียท่านก็แค่สวด ท่านอย่าขี้เกียจบางคนรู้ว่าทำอย่างเงี้ยแล้วรวยทำอย่างเงี้ยแล้วได้บุญแต่ขี้เกียจไง ขี้เกียจท่านก็ลำบากต่อไปนะครับมนุษย์โลกเราขี้เกียจไม่ได้มันขี้เกียจมันจะลำบาก แต่บางทีขยันไปก็ลำบากนะเพราะฉะนั้นแต่เรื่องสวดมนต์เนี่ยมันอีกเรื่องนึงนะครับ มันเป็นเคล็ด นะครับเป็นวิธีครูบาอาจารย์ท่านสอนกันมานะครับ สวดแล้วดีสวดแล้วรวย นะครับดวงชะตาชาวราศีธนูจะเฮงจะรวยจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จชาตินี้ท่านจะรวยเป็นมหาเศรษฐีสวดคาถาเงินล้านเข้าไป นะครับล้างจานก็สวดกินข้าวก็สวดโทรศัพท์ก็แอบสวดนั่งอยู่บนรถเพลินๆก็สวดสวดณทุกขณะจิต นะครับหลวงปู่ฤาษีลิงดำท่านว่าให้สวดแบบนี้แหละ บางคนบอกว่า บอกหนูสวดแล้วไม่เกิดผลหลวงปู่ท่านว่าไม่เกิดผลแล้วเองสวดกี่จบ ผมสวดเก้าจบทุกวัน น้อยไป นะครับคือหลวงปู่ท่านจะให้สวดทุกขณะจิตนั่นแหละ นะครับถ้าหมอซันแปลไม่ผิดนะทุกขณะจิตนะครับก็มันทุกข์มากมันต้องสวดมากๆนะครับ มันทุกข์มากมันต้องสวดมาก ลองไม่มีเงินสักบาทนึงสวดทั้งวันเลยเอาดิเอาสู้เอาเป็นเอาตายเอาดิสวดทั้งวันอ่ะหมอซันก็สวดแล้วโชคมาจริงๆมาจริงๆนะครับมาจริงๆเลยจากไม่มีก็มันจะก็จะมีอ่ะมันจะโผล่ขึ้นมามันไม่ถูกหวยมันจะถูกหวยอ่ะนะครับมันจะรวยมันก็จะรวยอ่ะมันจะพลิกอ่ะจากไม่มีข้าวเลยอย่างน้อยก็มีคนเรียกคุณเอ้ยเรียกคุณไปทำงานนะครับ มันจะดีอ่ะกินข้าวก็สวดตักบาตรก็สวดล้างจานก็สวด ดูโทรทัศน์เผลอก็สวดจะนอนยังสวดสวดจนหลับอ่ะเป็นกรรมฐานนอนอ่ะโอ้โห ชีวิตจะรุ่งโรจน์ประสมเร็จชาวราศีธนูดวงชะตาท่านจะเปิด จะเฮงจะรวยจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง โอ้โหฟังดูแล้วเวอร์ไปไหม รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอยี่สิบสี่ล้าน รอดูเลย อีกสามเดือน รอดู มีไหมใครจะถูกยี่สิบสี่ล้าน นะครับมันต้องมีบ้างแหละ นะครับผมแต่ว่าดวงชะตามันเปิดไงนะครับเปิดไพ่มันดูมาแล้วโอ้โหมันใช่เลยชาวราศีธนูได้ไพ่ใน Eight of Pentacles นะครับเปิดกี่ทีก็ได้เจ็ดสิบแปดใบเนี่ยเจอเรื่อยเลย นะครับท่านจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะร่ำรวยจะเฮงชาตินี้บุญกุศลเคยทำเอาไว้ จะหนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองเพราะชาติที่แล้วท่านเคยสร้างพระ นะครับสร้างวัดสร้างวาอารามนะครับทำบุญกฐินพระป่า บุญกุศลใหญ่จะมาหนุนนำถ้าตอนนี้ยังไม่รวยแปลว่าวัยกลางคนจะรวย จะเฮงจะรวยจะปังแล้วอย่าลืมอย่ารอแต่บุญเก่าหมอซันทำนายนี่คือบุญเก่า นะครับบุญเก่าดูจากไพ่ แล้วบุญใหม่เป็นอย่างไรตอนนี้ท่านทำเลย เคยได้ยินคำว่ากรรมติดจรวดไหม กรรมติดจรวดเป็นอย่างไร กรรมติดจรวดก็คือว่าทำทำกรรมทำบาปทำทำชั่วไว้เนี่ยยังไปว่าไปว่าเขาเนี่ยแค่แค่พูดเล่นๆนะยังโดนเลย อย่างว่าโอ้โหนี่ หมอซันขออนุญาตนะโอ้โหเธอทำไมอ้วนจัง ขี้เหร่อะ ว่าเขา เชื่อไหมสามปีเห็นผลส่วนมากหมอซันจะสังเกตนะ มันประมาณสองปีสามปีมันจะเห็นผล เคยทำสิ่งไหนได้อย่างนั้นเลยนะครับไปล้อเขานะครับแฟนตัวเองเป็นเอง นะครับหรือว่าตัวเองเนี่ยเป็นเอง นะครับตอนแรกตัวเองหุ่นดีปุ๊บไปล้อเขาไปว่าเขานะครับถ้าอ้วนอย่างเงี้ยจะฆ่าตัวตาย หมอซันเคยได้ยินถ้าอ้วนอย่างเงี้ยกูจะฆ่าตัวตาย ปุ๊บตัวเองเป็นเอง อ้วนเองทุกเอง มันย้อนเขาเรียกว่ากรรมติดจรวดบุญก็เหมือนกัน บุญก็ติดจรวดนะครับถ้าท่านรู้แล้วราศีธนูรู้ว่าบุญไอ้บุญเก่าท่านมีนะท่านอย่ามัวรอใช้ท่านทำบุญใหม่รู้ว่าเนี่ยเขาว่ากันว่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำท่านว่า ถ้า ทำบุญพระป่าทำบุญกฐินเป็นบุญใหญ่แล้วจะร่ำรวยท่านรู้ท่านก็ทำนะครับแต่ถ้าไม่มีเงินไม่เป็นไร นะครับทำยี่สิบบาทก็ได้ใครว่าท่าน ว่าเขากลับไปเลยทำไมยี่สิบบาทไม่ใช่บุญเหรอไม่ใช่เงินเหรอครับ เป็นเงินนะครับยี่สิบบาทแต่ละคนได้มาไม่เท่ากันท่านทำท่านทำห้าแสน ห้าแสนผมทำร้อยเดียว แต่ท่านทำเอาหน้าท่านขอถ่ายรูปแล้ว <laughs> นะขอถ่ายรูปนะครับสมมุตินะสมมุติผมหมอซันเปรียบเฉยๆนะครับสมมุติขอถ่ายรูปแต่เราทำร้อยเดียวอ่ะเราทำด้วยจิตเป็นกุศลนะหยิบเงินร้อยแล้วก็หยอดเข้าตู้นะครับแล้วก็บอกขอให้บุญนี้เป็นธรรมทานวิหารทานสังฆทาน เป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าร่ำรวยคำว่าไม่มีจงไม่มีแก่ข้าพเจ้าตลอดไป ขอบารมีหลวงปู่ฤาษีลิงดำหลวงพ่อปานเป็นที่สุด นะครับบุญกุศลเต็มเปี่ยม ร้อยเดียว แต่ว่าถ้าท่านมีเยอะท่านก็ทำเยอะ เพราะว่าแน่นอนปัจจัยมันเป็นเรื่องสำคัญร้อยเดียวมันจะสร้างโบสถ์สร้างวัดมันก็คงเป็นไปไม่ได้อะมันก็ต้องเยอะหน่อยนะครับจะช่วยเหลือคนยากคนจนร้อยเดียวมันก็ช่วยแค่ได้มื้อเดียว มื้อสองมื้อคนเดียวอะนะครับผมมันก็ต้องมีปัจจัยจะช่วยคนอื่นเนี่ยนะครับแต่ว่าเราไม่ถ้าเราไม่มีปัจจัยเราทำไงครับบริจาคเลือดเลือดเรามีไม่หมดนะดูดเข้าไป นะครับเลือดเนี่ยบริจาคเป็นทานใหญ่นะครับเลือดบริจาคเป็นทานใหญ่บริจาคเลือดเงินทองจะไหลมาคล่องตัวมากขึ้น จะทำให้ราศีธนูเสริมดวงชะตาร่ำรวยเป็นพิเศษดวงชะตาท่านเปิดอยู่แล้วมีบุญเก่าทำบุญมาบ้างชาติอดีตชาติเคยเป็นเทพเคยเป็นเทพเทวดาอยู่บนท้องสวรรค์ หมอซันดูไปตามไพ่นะอยู่เคยเป็นเทพเทวดาอยู่ท้องสวรรค์แล้วกลับชาติมาเกิดมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อสร้างบุญสร้างบารมีชาวราศีธนูดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์ประสมเร็จร่ำรวยต่อแต่นี้ไป ท่านจะร่ำรวยเป็นพิเศษมันสร้างบุญสร้างกุศลหมอซันขอเป็นสะพานบุญให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองไม่มีสิ่งใดขัดขวางขอให้ท่านมีศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์สิ่งดีๆจะตามเข้ามาเอง ความร่ำรวยทำให้ท่านมีบ้านมีรถหรู ขับเฟอร์รารี่ขับเบนซ์ขับพอร์ช จะรวย อยู่บ้านดีๆมีบ้านดีได้อยู่ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมราศีธนูมันโดดเด่นเหลือเกิน นะครับ ถ้าเป็นราศีราศีมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะว่าบุญกุศลมันมี ราศีธนูบอกได้เลยว่าบุญกุศลมี ไม่ธรรมดาด้วย ราศีธนูร่ำรวย เป็นเศรษฐี อดีตชาติต้องเคยทำบุญมาแต่แน่นอนบุญคนเรามันทำมาไม่เท่ากัน จะให้เป็นเหมือนกันทุกคนคงเป็นไม่ได้แล้วนะครับบางคนบอกว่าพิมพ์มาหาหมอซันถูกหวย บางคนพิมพ์มาไม่ถูกหวย นะครับ มันถูกหวยมันก็มีไม่ถูกก็มีมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่ว่าดวงชะตามันมีเกณฑ์ไงหมอซันก็บอกมันมีเกณฑ์ มันจะรวยมันจะเฮงแต่ว่าคนรวยคนเฮงเขาไม่บอกเคล็ดลับคุณหรอก จริงๆ ไม่บอกหรอก มันมีจริงๆนะเคยเคยสังเกตไหมเคยมีเพื่อนแบบทำธุรกิจเหมือนกับเราไหม นะครับอ่าทำธุรกิจค้าขายออนไลน์อ่ะเอา นะครับเขารวยเอารวยเอาทำไมเราไม่รวย ทำไมเราไม่รวยเราขายเหมือนเขาเปี้ย นะครับทำแบบเขาเปี้ยเหมือนกันหมดเลย นะครับมีลูกน้องเหมือนกันนี่แหละทำไมเขารวยเอา เขาก็มาสายมูเตลูนี่แหละครับ เขามามูเตลู เขามาหาของดี มันมีจริงๆนะ นะครับหาของดีหาวัตถุมงคล หาของเสริมดวงชะตาไหว้นู่นไหว้นี่นะครับหมอดูก็บอกให้ไปไหว้นี่ไหว้นี่ไหว้แล้วดีนะครับเขาก็ไปไหว้ ไปไหว้เสริมดวงชะตานะครับปัญญาเกิดนั่งสมาธินั่งกรรมฐานนะครับดวงเปิดรุ่งโรจน์ผสมเร็จสว่างจ้าแสงสว่าง แล้วดวงเขาจะไม่เฮงได้ยังไงนะครับเขาก็ต้องมี นะครับคนแนะนำดีนะครับฟังคลิปหมอซันก็หมอซันก็แนะนำดีนะ บอกได้เลยท่านฟังท่านก็เฮง ท่านก็รวย รวยเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญอย่ารวยคนเดียว รวยคนเดียวท่านได้บุญไม่เต็มหมอซันบอกให้ นะครับดังนั้นหมอซันพูดอะไรหมอซันก็พูดเป็นสะพานบุญนะครับรู้อะไรมาหมอซันก็พูดพูดออกไปนะครับเหมือนเสริมดวงชะตาช่วยหนุนนำให้คนอื่น เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยราศีธนูจะเฮงจะรวยประสบความสำเร็จ อาจจะมีอะไรเข้ามาทักแต่ว่าบอกได้เลยว่าจะรวยในที่นี้ ถ้ารวยทางด้านการงานจะมีเกณฑ์ที่จะต้องต่อสู้ต่อสู้แข่งขันเป็นอย่างมาก และมีเกณฑ์ที่จะต้องรอคอยเก็บผลผลิตไม่ใช่แบบทำปุ๊บแล้วได้ปั๊บ ทำแล้วก็รอเหมือนกับแบบ เขามีคนเซ็นกับเราอ่ะมีคนเซ็นประมาณเนี้ยหมอซันดูไปตามไพ่นะมีคนเซ็นนะครับเซ็นแบบเออโอเคโครงการนี้จบเดี๋ยวรอ เก็บเงินรอปันผล คล้ายๆในลักษณะนี้นะครับเหมือนกับท่านทำงานไปก่อนเหนื่อยก่อนแล้วค่อยได้ มันเป็นอย่างนี้นะ ดวงชะตามันคล้ายในลักษณะนี้เหมือนกับต้องเหนื่อยอ่ะเหนื่อยถึงได้เงินเอางี้ก็ได้เหนื่อยถึงได้เงินมันแปลได้หลายหลายท่านไงนะครับราศีธนูเป็นล้านคนนะนะครับผมแต่ว่าดูโดยรวมแล้วมันเป็นอย่างนี้มันเหนื่อยต้องต้องได้เงิน นะครับโชคลาภเงินทองวาสนามันมี นะครับบุญเก่าหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง นะครับรวยแล้วก็รวยอีกรวยแล้วก็รวยอีกรวยแล้วก็รวยอีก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  นะครับมันรวยอีกรวยไปเรื่อยๆ ดวงชะตามันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วท่านก็ถ้าท่านคิดว่ามันไม่จริงมันทุกข์ มัน มันไม่มีกระตังอ่ะมันลำบากนะครับ ท่านจะทำปล่อยวางเลยนะครับท่านปล่อยวาง ทำอะไรไม่ได้บางทีเรายิ่งดิ้นยิ่งหมดตัวนะบอกให้ นะครับหมอซันก็บอกออกไปนะ ว่ามันยิ่งดิ้นยิ่งหมดตัวเพราะว่า ปัญญามันต้องเกิดมันถึงธุรกิจมันจะประสบความสำเร็จ ปัญญามันต้องเกิดก่อนนะครับบางคน มันขาดทุนรู้ว่าบริษัทเราขาดทุนอยู่เราทำธุรกิจตัวนี้ขาดทุนอยู่นะครับทำค้าขายเนี่ยขาดทุนอยู่อะไรวะขายดีนะแต่ขาดทุน นะครับเงินมันไปไหนวะ เงินไปไหนท่านต้องตั้งสตินะครับไม่ใช่ลงทุนเพิ่มลงทุนเพิ่ม นะครับมีคอมเมนต์มานะครับตั้งสติก่อน นะครับหรือว่าหยุดอยู่เฉยๆ ถ้าหยุด มันก็ไม่ขาดทุนเพิ่มไงมันก็ขาดทุนเท่านี้ สมมติขาดทุนเดือนละหมื่นนะครับไม่พอค่าใช้จ่ายค่ากินเนี่ยขาดทุนเดือนละหมื่นทุกเดือนกินเนื้อทุกเดือน นะครับถ้าท่านหยุดอ่ะ มันก็มันก็ต้องจ่ายหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับแต่ถ้า ท่าน บอกเฮ้ยฉันจะแก้เว้ยฉันจะเอากำไรให้มันพลิกให้ได้เลย นะครับด้วยปัญญายังไม่เกิดนะครับต้องย้ำอย่างนี้ถ้าปัญญาเกิดมันแก้ได้แน่ปัญญาไม่เกิดเพราะว่าถ้ามันถ้าท่านมีปัญญาท่านสามารถแก้ไปได้ตั้งนานแล้ว นะครับต้องแก้ไปได้ตั้งนานแล้ว นะครับท่านทำธุรกิจมันต้องรวยไปแล้วแต่ว่าปัญญามันยังไม่เกิดไงนะครับเพราะฉะนั้นต้องหยุดหยุดอยู่นิ่งก่อนธุรกิจมันสมมุติท่านโดนไล่ออกท่านก็หยุดอยู่นิ่งก่อน ฉันอยู่บ้านดีอยู่เฉยๆมันก็สบายดีนะครับได้อยู่กับลูกกับแฟนมีความสุขดี นะครับไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรนะจริงๆนะมันไม่มีเงินไม่เป็นไรอย่ามีหนี้แล้วกัน นะครับบอกไม่มีเงินเราก็อยู่เฉยๆนะครับอยู่นั่งหลบ อยู่บ้านนะครับเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับหมอซันเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแต่ว่า มันต้องตั้งสติดีเรามาดูดวงชะตากันต่อราศีธนูดวงชะตาท่านจะพลิก บอกได้เลยจะพลิก พลิกผันไปทางด้านที่ดีจะรวยเป็นเศรษฐีจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก แล้วหัวใจมีเกณฑ์ที่จะโดนเพื่อนหักหลังไพ่มันขึ้นอย่างนี้นะ มีเกณฑ์ที่จะโดนเพื่อนหักหลังเพื่อนมันเจ้าเล่ห์นะครับ เราก็ไม่ได้ระบุใครนะหมอซันไม่ได้ระบุใครนะแต่ว่าดูไปตามไพ่เพื่อนมันเจ้าเล่ห์มันเจ้าเล่ห์มันคอยพูดต่อหน้าท่านนะพูดเพราะ ไปไหนเพื่อนเป็นไงธุรกิจเป็นไงวะ นะเป็นยังไงเพื่อนค้าขายดีดีไหม นะครับพอลับหลังเราเราก็บอกโอ้ยดีนะดีนะ เราเราเอ้ยเราทำแบบนี้นะปุ๊บ เราพูดไปติดไปนิดเดียวไปเกี่ยวกับเจ้านายเท่านั้นนะเขารีบเก็บคำพูดเก็บคำพูดแล้วไปโยนให้เจ้านายฟัง นะครับเขาเรียกว่าโยนขี้ โยนขี้ให้คนอื่นนะครับ อย่างเงี้ยมันดวงชะตามันเป็นอย่างนี้ นะครับระวังระวังเรื่องโยนขี้ให้คนอื่นนะครับไอ้ต่อหน้าเนี่ย ยิ้มหวานพูดเพราะนะลับหลังนี่คอยถือมีดแล้วจะแทงข้างหลัง โอ้โห ชีวิตทำไมไพ่ใบนี้ออกมานะครับมันคล้ายในลักษณะนี้เจ็บปวดรวดร้าวไอ้คนประเภทนี้อย่าอยู่ใกล้เราเลย นะจะทำให้ท่านทุกข์ใจและทำให้ท่านดวงไม่ดีเพราะฉะนั้นเพื่อนต้องเลือก เพื่อนร่วมงานต้องเลือก จะทำงานอะไรตั้งสติให้มั่น อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวมันก็มีความสุขดีไม่เห็นจะต้องมีถ้ามีคนไม่ดีมาอยู่ใกล้มันก็ไม่มันก็มีความทุกข์ นะครับมันก็ไม่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสังเกตดูนะถ้าท่านอยู่ใกล้กับคนดวงดีเป็นยังไงครับ เราจะดวงดีไปด้วยนะ ถ้าท่านอยู่ใกล้กับคนถูกหวยเป็นประจำท่านจะถูกหวยไปด้วย ถ้าท่านอยู่ใกล้กับคนแบบจิตตกท่านจะจิตตกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรับพลังบวก นะครับฟังคลิปหมอซันก็รับพลังบวกนะครับหมอซันพูดเลยพูดแต่เรื่องดีนะครับดูไพ่ก็ดูทางด้านดีไอ้ไพ่ไม่ดีหมอซันจะพูดว่าคุณจะก้าวผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่งั้นก็ไม่ไม่อ่านมันนะ อ่านไปทำไมไม่รู้ อ่านแล้วทุกข์อย่าอ่านเลยดีกว่าไม่อ่านนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ หมอซันมีองค์พระพิฆเนศ นะครับ ทำพิธีแล้วเปิดเนตรเปิดโอษฐ์สวยงามมากนะครับองค์นี้ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะครับ ด้านขวาถือไห ไหเงินไหทองนะครับเรียกทรัพย์เก็บทรัพย์รวยโชค ด้านซ้ายถือลูกแก้ว ทางด้านเรื่องความรู้ สวยงามมากองค์นี้นะครับเปิดเนตรเปิดโอษฐ์แล้ว มีพลัง นะครับ องค์พระพิฆเนศเมตตาปกปักคุ้มครองท่านแน่นอนนะครับท่านใดสนใจองค์นี้นะครับสวยมาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับซันนี่สี่สองแปดเก้าทักไลน์ได้เลยครับซันนี่สี่สองแปดเก้าโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นมีความสุข ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับชาวราศีธนูขอบคุณที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับผมดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเฮงๆต่อแต่นี้ไปดวงชะตาเฮงมากๆครับสวัสดีครับถูกรางวัลที่หนึ่ง แช่มชื่นเป็นที่สุด ขอให้ท่านสมหวังนะครับ สวัสดีครับ